สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ AeBong อีกแล้วนะคะ
ไม่ต้องตกใจนะคะ โทรศัพท์ของเพื่อนๆไม่ได้เป็นอะไรนะคะ
วันนี้ค่ะเรามากับคลิปแต่งหน้าไปแหลงใต้ไป อี พี สองมาให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะคะ เออวันเนี้ยแต่งหน้าโทนสีน้ำตาล อยากแต่งหน้าโทนสีน้ำตาลอยู่แล้วก็เลยว่า เอ้ยมันเหมาะกับผิวคนใต้แบบเราเทจริงๆแล้วเนี่ย แต่งหน้าสีน้ำตาลโทนสีน้ำตาลแบบน้ำตาลเปลือกไม้อะเมคอัพโทนสีหนึ่งเทปคนไม่กล้าที่จะแต่งเพราะว่ากลัวแต่งแล้วแลหมอแต่จริงๆแล้วอะมันเข้ากับสีผิวคนใต้เรามากๆเลยทุกคน ผิวโทนเหลืองผิวแบบว่าผิวแทนนิดๆนี่คือยิ่งแต่งยิ่งสวยคนจะนึกว่าเอ้ยแต่งหน้าโทนสีน้ำตาลเนี่ยต้องนึกถึงสายฝอเฟียสอะอันนี้ความคิดไหมลุคนี้แต่งหน้าโทนสีน้ำตาลหมดเลยนะคะ แอปเบล <laughs> แล่แบบอืมแต่นี่พอแล่อยู่นี่พอต้องดาวออรอแน่นอน แต่งได้จริงๆไม่ยากโอเคไม่แรงเยอะแหละเพื่อนๆไปดูกันเลยค่ะโอเคเริ่มที่ขั้นตอนแรกกันเลยนะคะเอจะใช้ primer นะแต่อันนี้ของ Laura Mercier นะคะ Pure Canvas Primer นี่ โอเคเอมีการปรับไฟนิดหน่อยแหละเดี๋ยวมันเงาตกหน้าอย่างแรงนะคะมาที่ขั้นตอนที่สองกันเลยก็คือการลงรองพื้นนะคะวันนี้จะใช้รองพื้นตัวไหมเขาผึ่งส่งมาเอเลยเนี่ยอันนี้ของ Laura Mercier เหมือนกันเป็น Tint Moisturizer Oil Free นะคะเป็นรองพื้นเนื้อ tint เอาง่ายๆมันเหมือนเป็นสกินแคร์ในตัวด้วยนะคะหลักๆเลยเนี่ยเขาจะเป็นรองพื้นเนื้อ tint ที่มีความบางเบาให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะคะแต่ก็ให้แบบการปกปิดเทดีแล้วก็เบลอผิวในขณะเดียวกันอันนี้คำคำเข้มของเขานะแต่เอก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ปันปือมาก <laughs> เพราะว่าเนี่ยเป็นการใช้ครั้งแรกนะเป็นรอดแบบนี้ค่ะทุกคนเอจะใช้กับฟองน้ำอันนี้รุ่น Bubble นะคะเอเลือกที่จะใช้แบบไม่ชุบน้ำเพราะว่าเออพอด้วยความเป็นเนื้อ tint ถ้าเกิดเราใช้ฟองน้ำแบบชุบน้ำเข้าไปเลยอ่ะมันจะทำให้การปกปิดบางลงว่าเดิมนะเฮ้ยได้อยู่นะทุกคนเป็นงานผิว บล็อกปิดเอวาบล็อกปิดปานกลางอ่ะเนี่ยดังนั้นถ้าเกิดใครเดมีรอยสิวเยอะๆอ่ะก็แนะนำว่าต้องใช้คอนซีลเลอร์นะงานผิวอันนี้งานผิวมากๆใครชอบรองพื้นเนื้อบางเบาอ่ะตัวนี้คือใช้ได้เลยโอเคลงคอนซีลเลอร์กันว่านะคะเอจะใช้คอนซีลเลอร์ตัวนี้ของหน้านะคะตัวนี้เป็น Soft Matte Complete Concealer นะ ตรงบริเวณที่มีรอยสิว ตบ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 นิดหน่อยมาลงแป้งกันว่าเอใช้แป้งของ Laura Mercier เหมือนกันค่ะตัวนี้เป็นอ่ะ Foundation Powder นะเป็นแป้งผสมรองพื้นเขามีพัฟแบบนี้มาให้ด้วยเป็นแบบพัฟหนุ่มๆเหมือนผ้าแบบเนี้ยเอก็จะลงแบบนี้เลย จริงๆอะถ้าเกิดใครที่แบบว่าผิวโอเคระดับนึงก็คือใช้รองพื้นของเขาตัวเมื่อกี้ใช่ไหมแล้วก็ลงด้วยแป้งตัวนี้เอว่าก็โอเคแล้วนะอ่ะมา contour กันมั่งนะคะเอใช้ contour ตัวเดิมนะคะของ Fenty Beauty ค่ะตัวนี้คือใช้เยอะมากเห็นไหมเนี่ยอยากให้หน้ามันแหลดดูโตมากๆนะคะก็เท่านี้เลย <laughs> ก็ทำอันนี้เลยนะแกจะรู้ว่าอยากยาวแค่ไหนเราก็เห็นเลยนะเห็นไหม <laughs> เนี่ยต้องให้ไปนะคะนี่นะ เขียนคิ้วกันนะคะวันนี้เอใช้ได้เขียนคิ้วของ เค เอ็ม เอ ค่ะอันแรกมากๆเลยสีช็อกโก้นะ ใช้ด้านผูกกันนะปัดพันนี้นะเพื่อให้เส้นมันไม่คมนักแลปัดคิ้วกันนะคะใช้ตัวเดิมค่ะตัวนี้กลับมาใช้เหมือนเดิมแล้วล่ะ Benefit นะคะ twenty-four Hour Brow Setter นะอันนี้ใครที่ชอบคิ้วตั้งๆก็คือแนะนำเลยอันเนี้ยปัดแบบนี้เลยทุกคน แนะนำว่าตอนแรกให้ทุกคนอ่ะปัดซ้วนมาก่อนปัดแบบปัดมาทางนี้นะแล้วค่อยจัดแต่งทรงปัดไปเยอะๆได้เลยอยากให้มันแล่ฟุงฟุงฟูฟูมันคิ้วด็อกมากๆมาแต่งตากันนะคะเอจะใช้สีน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลจริงๆนะทุกคนน้ำตาลเปลือกไม้วันนี้นะเอเลือกใช้ palette Peachy นะคะอันนี้ของแบรนด์เกาหลีนะทุกคนเอก็จะใช้สีประมาณนี้ ลงก่อน ต่อมานะคะเอจะใช้สีตรงกลางนี้นะคะ ลง ห้างตาแล้วก็หัวตานะคะแหว่นช่วงกลางตาวายส่วนขอบตาล่างอาจจะลงบริเวณห้างตาพอนะนี่เอจะใช้สีอ่อนสุดใน palette นะคะใช้นิ้วนี่แหละในการ blend ตรงบริเวณคิ้วนะ ลงแตะๆก่อนแล้วก็ blend และเอก็จะใช้พู่กันแบบนี้นะคะปลายแหลมๆแบนๆแบบเนี้ยเราจะใช้สีแคมสุดอันนี้เลยเขียน inliner ค่ะทุกคน ขอเพิ่มความแบบมีประกายโอเคเราจะใช้ glitter อันนี้ของ โฟร์ ยู ทู นะคะ Glitter Things ค่ะก็คือว่าเบอร์ศูนย์หนึ่ง The Sun นะคะมันจะออกสีแบบทองทองเรื่องๆเพราะว่ามันจะติดโทนเดียวกับอายแชโดว์ที่เราใช้เนาะก็ใช้ cotton bud แตะตรงกลางตาที่เราลง glitter ไปเคลียร์เคลียร์ยินนะเพราะว่ามันจะกระจุกเป็นอันเดียวกันเราติดแค่ตาบนพอเพราะว่าตาล่างไม่อยากให้มันแลแบบเออแย่งกันไปหมดมาทำทุ่งใต้ตากันนิดนี่คือตายังบวมไม่พอคือตรงกลางตาเนี่ยเออยากให้มันแลเป็นทุ่งใต้ตาชัดวันนี้นะคะก็จะใช้เป็นอายไลเนอร์อันนี้ของ แม็ก นะคะตัวไม้ล่าสุดเอจะใช้ด้านที่เป็นสีขาวนะ วาดตรงแบบลงระบายตรงเนี้ย ตรงกลางอะ โอเคทีนี้ก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่ากันนะคะ โอเคสุดท้ายแล้วนะคะเราก็จะทำการเขียนอายไลเนอร์วันนี้จะใช้ของ Coslook ค่ะไอ้นี่ตัว Wonder Lush Eyeliner นะตัวนี้เป็นสี Dark Brown นะคะโดยที่เอจะวาดออกมาแค่เล็กน้อยนะคะแบบนี้ โอเคค่ะทีนี้เรามาทำการ contour จมูกกันนะคะก็ใช้ตัวเดิมเลยแต่ว่าใช้แปรงที่เล็กลงนะ วันนี้ก็คือเราต้องใช้ปัดแก้มเป็นสีน้ำตาลนะคะ เอก็จะใช้อันนี้ของ โฟร์ ยู ทู ค่ะ Made by โฟร์ ยู ทู Blush นะคะ ตัวนี้ก็คือเบอร์ เอ็ม ห้า เจ็ด C Fat Boy ซึ่งเอจะไม่ได้ปัดไปน้ำตาลแบบถังหน้ามอดเราจะแค่แบบตรงหน้าแก้มแค่ช่วงเนี้ยเล็กน้อยพอ ที่นี่เล่ามาลงปากกันว้านะคะ วันนี้นะคะจะใช้ลิปสติกโทนสีน้ำตาลหมดเลยน้ำตาลมากๆมากๆมากๆนะทุกคน วันนี้ก็จะใช้สองตัวนี้นะคะ ตัวแรกอันนี้เป็นของ Lime Crime นะคะสีบัฟฟี่มันจะเป็นนูดแต่เป็นนูดเทไปทางน้ำตาลใช้สีอันนี้ของ โฟร์ ยู ทู อีกแล้วนะคะ Harder นะเบอร์สิบแปดในการทำ ombre ออกมานะ โอเคเราจะเริ่มโดยการใช้ Lime Crime ตัวนี้ก่อน ให้ได้ทรงปากที่เราชอบนะคะ ถ้าเกิดขอบชัดพะเนียมันจะทำให้แลเป็นไส้ฟอดังนั้นเราก็ต้องใช้นิ้วเรากด เห็นไหมถ้าเกิดทาสีเดียวมันจะแลแบบเออป่วยๆหรือว่าใครชอบแบบนี้ก็จะได้ลุคแบบอ่ะไส้ฟอได้อยู่แต่ว่ามาอยากเป็นแบบว่าแล่ละมุนวันนี้ก็เลยอ่ะนี่นะคะจะใช้สีอันนี้เบอร์สิบแปดของ โฟร์ ยู ทู ข้างใน อ่าก็จะได้ประมาณนี้นะคะแต่ว่ายังไม่แซดดีขาดอะไรไปมันต้องมีความหน้าพุ่งออกมานะคะเราก็จะใช้ไฮไลท์แต่วันนี้เอจะเลือกใช้ไฮไลท์เทติดไปทางโทนสีทองนะมันจะได้เข้ากับเมคอัพจะเป็นสีน้ำตาลทางหน้าแบบนี้นะคะเราก็จะใช้นิ้วนี้แหละ จุดแรกเลยเทต้องทำก่อนเพราะว่าจะได้แลว่าเออส่วนไหนมันต้องแบบว่าหลอดหน่อยแค่ไหนก็คือปลายจมูกนะคะแล้วก็ตรงนี้นิดนึง แล้วก็ตรงนี้ นิดหน่อย ระวังตานิดเดียวพอนะระวังตาเนี่ย นี่แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะคะจริงๆจะทาก็ได้ไม่ทาก็ได้นะคะนั่นก็คือมุมปากข้างบน ชัดเรียบร้อยแล้วนะคะมันผือมั่งชอบมากก็จะได้เป็นแบบน้ำตาลเทไม่แล่ไส้โฟไม่แล่ดู แต่งได้จริงๆเลยอ่ะเฮ้ย ลองไปแต่งกันดูนะคะโอเคค่ะสุดท้ายแล้วก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับคลิปแต่งหน้าไปแรงตายไป <laughs> ปันพือมั่งฟังโลเรื่องมากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเตือนไว้กันนะวันนี้ก็ ปวดหัวนิดๆปรับหมดงงๆ <laughs> ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ หวังว่าข้างหน้าเนี่ยจะมีคลิปอะไรสนุกๆมาให้เพื่อนติดตามกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย